สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการปรับแรงดันไฟขาออกสำหรับ ups cleanline นะครับ อันดับที่ 1 นะครับ กดปุ่ม select ค้างไว้นะครับ ต่อไปกดลูกศรลงนะครับ ให้ขึ้น 01 แล้วก็กด enter ปึ๊บต่อไปเราก็จะเลือกนะครับว่าจะให้ไฟออกเท่าไหร่ 240 ในที่นี้ผมจะเลือก 220 นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เลื่อนลูกศรให้ไปที่ 00 นะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ ต่อไปลองกด on ดูนะครับ กดแช่ค้างไว้ ครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวิธีการเลือกแรงดันขาออกสำหรับ ups cleanline นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ